สวัสดีครับคุณผู้ชม หลังจากที่น้องแอ้ม ไปในงานผลไม้ที่จังหวัดจันทบุรี และก็มีงานใหม่เข้ามาทันทีเลยนะครับ แต่ภาพบรรยากาศล่าสุดที่งานจังหวัดจันทบุรีทำให้คุณผู้ชม เห็นภาพความน่ารักของน้องแอ้ม ที่ได้โชว์การเต้นแบบสุดเหวี่ยงและสนุกมากเลยทีเดียวนะครับ และงานใหม่ของน้องแอ้มก็ตามมาติดๆในงานเปิดสะพานใหม่ที่อบต.แก่งเคงอำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี ที่แสดงในวันที่ 26 กรกฎาคม เวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะครับ 1 ชั่วโมงเต็มกับความสุขและความสนุกที่ FC จะได้ชมกันนะครับ งานนี้คุณผู้ชมเตรียมสนุกไปกับน้องแอ้มชลธิชาเหมือนเดิมนะครับ น้องแอ้มจัดเต็มอย่างแน่นอน และสิ่งที่เปลี่ยนไปในงานล่าสุดนั่นก็คือ น้องแอ้มรถถังน้อยที่มาในชุดใหม่ในการแสดงล่าสุด ถึงว่าล่ะครับ ทั้งสวยและเป็นสาวมากขึ้นกว่าเดิม อย่างผิดหูผิดตากันเลยนะครับ และงานล่าสุด FC ตัวจริงของน้องแอ้มห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับ ทั้งอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลก็ไปให้กำลังใจน้องแอ้มกันเยอะนะครับ และเมื่อวานที่ผ่านมาคุณผู้ชมไปให้กำลังใจน้องแอ้มในการสอบกลางภาควันแรกหรือยังครับ เพราะการสอบวันนี้บรรยากาศเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมก็คือความน่ารักสดใส และ FC หลายท่านให้กำลังใจกันมากมายหลายท่านเลยทีเดียว และอย่างไรก็ตามก็ขอให้น้องแอ้มสอบผ่านด้วยนะครับ และนี่คือเรื่องราวความน่ารักของน้องแอ้มที่ผ่านมาล่าสุด ก็ขอให้น้องแอ้มสอบกลางภาคในครั้งนี้ได้เกรดดีๆ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับน้องแอ้มสอบผ่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ